สะพรึงมาก
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่ที่ทำอ่าโกรแสงได้
โกแสง ได้ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขยายนิดนึงคือด้วยความที่ Patagonia เนี่ยแผ่นเนี้ยเป็นหิน Quartzite เป็นหิน
ค่ะ
Quartzite ตระกูล Quartzite คือเป็นหินที่แข็งแรงที่สุด
แข็งแรงที่สุด
มันเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติจริงๆนะว่าดูดิคือแร่ทับถมกันมาตั้งกี่ล้านปีอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันออกมาได้สวยขนาดนี้
ออกมาเป็น สะพรึงมากและอีกอย่างคือบล็อกนี้นะคะสามารถต่อ
อ่า
book match ได้ด้วยนะ
ใช่เนี่ยเราทำเป็น
เออไฮไลท์มาก
book match มา
ใช่ค่ะทำเป็น
วันนี้เราจะทำการตัดแล้วของจริงเลยเดี๋ยวเราไปชมกันสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะช่อง ซี ดีอาร์ Channel ว้าว
ซี ดี อาร์ Channel by ชาดารัก
ชาดารักใช่ by ชาดารักอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะมาทำความรู้จักหินอีกหนึ่งชนิด
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งกำลังฮอตฮิตเลยสำหรับบ้านเรา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรานี่เป็นแหล่งที่ขายที่เยอะที่สุดตอนนี้เลยนะคะสำหรับหินตัวนี้ก็คือหินตัวนี้ก็เรียกว่าหิน
ใช่ค่ะ Patagonia ค่ะ
ปาตาโกเนียเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกัน
ไปเลยค่ะ
หิน Patagonia มาจากประเทศอะไรแต้ว
หิน Patagonia มาจากประเทศบราซิลค่ะ
บราซิล
แต่ว่าเขาบอกว่ามันอยู่ติดกับอเมริกา
ใช่ซึ่งเราได้สองประเทศเลย
ใช่ค่ะ
ได้สองประเทศเลย character ของเขานะคะหินตัวนี้เป็นการทับถมของลาวาก็คือหินภูเขาไฟดูดิความ special ของหินภูเขาไฟคือ
เป็นเส้น
มันทับถมกี่ล้านปีนะ
เป็นร้อยล้านปีนะคะ
เป็นร้อยล้านปี
กว่าจะได้เป็นบล็อกแบบนี้ออกมา
ใช่เต้างงไหมว่าทำไมหินภูเขาไฟบางที่เป็นสีดำบางที่เป็นสีเขียวก็มีนะ
ก็ ใช่ค่ะงงเหมือนกัน
อ่าใช่
มันอยู่ที่ภูเขาหรือเปล่าคะพี่ไต่
อ่าใช่มันอยู่ที่ภูเขาแล้วก็อยู่ที่แหล่งกำเนิดของแต่ละประเทศ
อืม
มันจะไม่เหมือนกันเลย
แต่บล็อกนี้คือสวยมากสวยเวอร์เลยอะค่ะคือถ้าไปติดในในในบ้านที่เป็นส่วนที่แบบโชว์ไฮไลท์นี่คือเด่นมากเลยนะคะเพราะว่าบล็อกก่อนๆที่เราเคยเข้ามามันจะเป็นเม็ดทีๆแต่อันนี้คือ
สวยมาก อ่า ใช่ ใช่ ตาโต
เนี่ยค่ะมันใหญ่มันดูแบบอลังการอะ
เอาเข้ามาเรานำเข้าเข้ามาเนี่ยแป๊บเดียวเองเนาะลูกค้าจองเต็มหมดแล้ว
ชอบ ใช่ หมดแล้ว
สีสันของหินตัวนี้มันเป็นยังไงแต้วมันเป็นยังไง
เอ่อ character ของเขานะคะก็คือ
อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจเลย
เอ่อที่เขาเด่นๆเลยนะคะจะเป็นตรงนี้ค่ะพี่ต่ายเขาสามารถ
อ่า
glow แสงได้แล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมีสีน้ำตาลอ่อนสลับดำแล้วก็มีเนี่ยค่ะช่วงที่เขา
ว้าว
glow แสง
อืม
คือถ้าสมมุติว่าเราวางย้อนกับกับแสงนะคะพี่ต่ายเราจะมองเห็นเลยว่าส่วนเนี้ยมันจะ glow แสงออกมาคือแบบสะพรึงมาก
อ่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนที่ที่ทำอ่าโกรแสงได้อย่างที่บอกว่าหิน
glow แสง
Patagonia เนี่ยค่ะมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีความพิเศษตรงที่ว่า
มัน glow แสงได้
โกรแสงได้เดี๋ยวให้ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะได้ดูว่าโกรยังไง
ได้
อ่าหมุนเลยจ้า
หมุนเลยจ้า
นี่ อ้าว อ้าวหมุนทางไหนจ๊ะ
ถอยนัดถอยอีก
พันเข้าไปข้างในหน่อยให้มันมืดนิดนึงตรงนี้บางที่มันสว่าง
ต้องถอยมานี่
ตาแดง
หมุนเลยค่ะ
นี
นี่่
อันนี้คือด้วยความที่เป็นแสงธรรมชาตินะคะคือตัวคริสตัลเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะเรืองแสงถ้ามีแสงโผล่ขึ้นมาตรงไหนเนี่ย
สวยมากอะ
เขาก็จะเรืองแสงอันนี้คือ special จริงๆเป็นความพิเศษแล้วก็เป็นความมหัศจรรย์ของ
อันนี้
หินธรรมชาติ
แค่แสงแสงจากธรรมชาติถ้าสมมติเราซ่อนไฟนี่มันจะเด่นมากเลยใช่ไหมคะพี่ต่าย
เด่นมากลูกค้าบางท่านก็จะเอาไปทำเป็นแสงสีส้มสีฟ้าแล้วแต่
เปลี่ยนสีได้ด้วย
แล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่ไฟ
แล้วแต่ฟ้าก็คือเนี่ยทำการเรืองแสงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาหินตัวเนี้ยไปวางแบบเพื่อทำการตัดหินทำหัวเตียงแล้วก็จะไปติดตั้งอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ใช้คุ้มมากเลยนะคะใช้สุดสลับเลยอ่ะ
ยี่สิบนะพี่ ยี่สิบ แล้วก็เมตรห้าสิบ
เหลือเศษนิดหน่อยแล้วก็ยี่สิบเซนเอาไปทำเป็น top วางทีวีเพิ่มอีกยี่สิบเซน
ใช่ค่ะ ยี่สิบเมตรห้าสิบแล้วก็ฝั่งนู้นก็ได้พอดีเลยอ่ะ
เจ๋งมาก พอดีเป๊ะ
คุ้ม
โอ้โหนี่เสร็จแล้วเรียบร้อยเท่ากับ ลูกค้าไม่เหลือเศษเลย
ไม่เหลือเลยค่ะเพราะว่าพื้นที่ของลูกค้าเนี่ย ความสูงนะคะใช้ที่เมตรแปดสิบสลับเราได้เมตรแปดสิบห้าคือเผื่อใบตัดเรียบร้อยคือแทบจะพอดีเลย
อืม ใช่
อันนี้เป็นผนังหัวเตียงทั้งสองแผ่น
หัวเตียง คงจะนอน หลับฝันดีมากเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไป
แล้วก็ด้านข้างก็ใช้งานได้อีก
ใช่แล้วเดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดละ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการตัดของเราว่า ตัดหิน Quartzite ความแข็งแรงมากขนาดไหนใบก็สำคัญใบตัดนะคะใบใบใบตัดของเราก็จะเป็นใบตัดเฉพาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเพื่อไม่ให้หินร่อย
ลอยเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นหินคอร์สเนื้อมันแข็งต้องใช้ใบเฉพาะของเขาเอง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูวิธีการตัดกันค่ะ
อ่า
และตอนนี้นะคะเราได้ตัดหิน Patagonia ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช
อ่ย่างที่บอกก็คือชุดนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปทำเป็นผนังหัวเตียงเอ่อความสูงเนี่ยจะอยู่ที่เมตรแปดสิบนะคะ แล้วก็หน้ากว้างจะอยู่ที่สี่เมตร ชุดนี้คือชุดที่ตัดสำเร็จเป็น book mat แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วง
อย่างที่เราแจ้งไปนะคะ คุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของหินชนิดนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีความโดดเด่นเฉพาะตัวตรงที่เขาสามารถโกลแสงได้ ตรงเนี่ยค่ะที่มันเป็นแร่แก้วเนี่ยค่ะ เวลาเราเอาไฟซ่อนด้านหลังนะคะ มันจะสามารถโกลเป็นไฟทะลุออกมาจากเนื้อหินได้ค่ะ นี่เลย
แล้วเราก็ทำตัวอย่างให้ดูว่า พอไฟเนี่ยไปอยู่ทางด้านหลังของหิน Patagonia เนี่ย
ค่ะ
ความสวยงามที่มันทะลุออกมามันเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
และอันนี้ก็คือชุดบุ๊กแมทหัวเตียงของลูกค้าของเรานะคะ
ค่ะ
จะติดตั้งแล้วจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ
พาทุกคนไปดูที่หน้างานเวลาที่ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
ใช่
สำหรับทริปนี้นะคะก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ความรู้เพื่อนๆไปหมดแล้วว่าหินตัวนี้มาจากประเทศอะไร
ใช่
แล้วก็ข้อลักษณะความโดดเด่นของเขามีอะไรบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนคลิปต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูอะไรนั้น ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด
กด subscribe
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ เราสองคนต้องไปก่อนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราได้ตัดหิน Patagonia เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกคือชุดนี้นะคะ ลูกค้าเราเนี่ยเอาไปทำเป็นผนังหัวเตียง ขนาดเนี่ยก็จะใหญ่ เมตรแปดสิบคูณสองเมตรเลยนะคะ ไม่ได้อ่ะ
เราต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะ
กราบขอบ เอาค่ะ